และนี่ก็คือวิดีโอสอนวิธีติดตั้งโปรแกรม Ruby นะคะ ซึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการติดตั้งในครั้งนี้ก็คือ ตัว install นะคะ เป็นตัว install โปรแกรม Ruby ซึ่งถ้าเรามีแล้วเราก็ดับเบิลคลิกไปเลยค่ะ
จากนั้นนะคะจะขึ้นหน้าต่าง Select Setup Language นะคะ เป็นหน้าต่างให้เลือกภาษานะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะเลือกภาษาอังกฤษนะคะ ก็กดโอเคได้เลยค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เลือกปุ่มที่ ปุ่มข้างบนนะคะที่มีคำว่า I accept the request นะคะ จากนั้นก็กดปุ่ม next เลยค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่สำคัญที่สุดนะคะ ให้เราเลือก สาม ช่องเลยค่ะ ติ๊กถูก สาม ช่อง แล้วก็กดปุ่ม install เลยนะคะ รอสักครู่นะคะ รอโปรแกรมติดตั้ง จากนั้นก็กดปุ่ม finish ได้เลยค่ะ เป็นอันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะมาตรวจสอบโปรแกรมนะคะว่าโปรแกรมได้ลงสำเร็จหรือยัง ให้เข้าไปที่ Start นะคะ All program จากนั้นก็หาโฟลเดอร์ของนี่ค่ะ Ruby หนึ่งเก้า หนึ่งจุดเก้าจุดสาม นะคะ พี ห้าห้าหนึ่ง คลิกเข้าไป เราก็จะได้นี่นะคะ โปรแกรมที่ใช้สำหรับรันภาษา Ruby ได้แล้วค่ะ